เรียบร้อยจ้าทุกคนขานี่ นะคะ รถแบ็คโฮก็กลับไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้ที่โล่งๆ แบบนี้มาแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะ เอาดินมาลงเลยนะคะถมดินเลย นะคะถมดินไว้ก่อนเพราะว่าอะไรคะคุณช่วงนี้ก็ มันอันนี้ไงฝนมันตก ฝนตกดีนะคะถมดินตอนที่ มีฝนมันก็ดินมันก็จะได้แน่นนู่นทุกคนเห็นโดรน <laughs> พี่วันลบเอาโดรนมาบินนะคะพี่วันลบก็คือบริษัทรับสร้างบ้านเธอเก่งนะ ดิฉันบอกเลยสร้างบ้านกับบริษัทวันลบอาร์คิเทคนะคะ เนี่ยกำพงกำแพงกันดินคือทำกับเขาหมดล่าสุดมีลูกค้านะคะพี่วันลบบอกจากจังหวัดอะไรไม่รู้โทรมาจะให้ไปทำกำแพงกันดินให้ไปซ่อมให้เพราะว่าทำกับบริษัทอะไรไม่รู้แล้วมันพัง นะทุกคน งานโครงสร้างสำคัญนะคะไม่ว่าสร้างบ้านสร้างอะไรอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะคะเราต้อง มันต้องแน่นวัสดุต้องดีนะจ๊ะเธอจ๋า นี่คุณพ่อก็ คุณพ่อก็ดูแลจัดการนะคะ มอบหมาย นะคะดิฉันก็ให้คุณพ่อจัดการหมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุมเที่ยวรถเอาดินมาลงก็ให้พ่อเขาจัดการดูแล อะไรไปใดๆไปเหลือต้นไม้ไว้ต้นเดียวนะคะต้นนี้ไม่โค่นเสียดาย กว่าเขาจะโตได้ขนาดนี้งามได้ขนาดนี้นะคะนะเอาไว้ร่มไว้เงา ให้นกอาศัยไปแล้วกัน โอ้โหนุ่น <laughs> เสียงโดน อะไรไอ้มะ ไอ้มะ ตีแบตเหรอ เออวันนี้เขามาจับปลากันไม่มาจับปลาวะ นี่ทุกคน ยาวไปนู่นเลยค่ะแป๊บเดียวเอง รวดเร็วมาก รวดเร็วทันใจระวังไฟนะได้ว่าไฟตรงไหนอะที่เขาปล่อยอะ ฮะ ไฟตรงไหนระวังเด้อ นี่ แมคโครก็ นี่เธอ โอ้เมื่อกี้ใจหายหมดนึกว่าจะจะดันอีต้นนี้ฉันซะละ
โอ้ยมันเดี๋ยวมันติดกะรถตู้ก็
อ้าวแล้วนี่น้ำมาจากไหนอะ เนี่ย น้ำผุดนี่เนี่ย ทุกคนมีน้ำผุด นี่
มีตาน้ำ
มีตาน้ำเหรอเนี่ย
พ่อหรือเปล่า
โอ้ย <laughs> น้ำเยอะด้วยมีตาน้ำค่ะทุกคน สรุปตรงนี้ก็ท่วมอีกเหมือนเดิม น้ำเต็มบ่ออีกเหมือนเดิมมีตาน้ำค่ะตาเดินไปนู่นที่แปลงหน้าสิ ตานำไป เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ตะดูแลที่ตรงนี้นะคะทุกคน จะสร้าง อ่าเขาเรียกอะไรเถียงนาให้มันอยู่
เราจะเป็นน้ำค้างสายอยู่ก็
หรือเปล่าเออมันมาจากไหนเนี่ย
ไม่ก็มันก็ปิดตรงนั้นแล้ว
ฮะ
ก็ปิดเออหนูแล้วว่า เดี๋ยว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 ดักหมอทีแล้วลองปิดที
เออลองปิดสิ
ตาตาแล้วดักหมอทีเราปิดหมอตรงนั้น
อืมไม่ได้ดิ ไม่น่าจะใช่ตาน้ำสรุปท่อประปาแตกยุ่งเลยนะ
ผมว่าน่าจะท่อเลยไม่ใช่ตาน้ำหรอกตาน้ำมันจะไหล
เออตาน้ำอะไรมันจะ อ่ะดูให้พ่อเขาหน่อยพ่อเขาบอกให้ดูวันนั้นน่ะตา นี่ค่ะทุกคน อากาศดีนะคะตอนเย็น
โอ้ดิมัน
นี่ไม่รู้จะใช้เวลาถมดิน กี่วันนะคะกว่ามันจะ กว่ามันจะอันนี้ น่าจะใช้เวลาสองอาทิตย์อะ สองสามอาทิตย์อะค่ะคุณขา กว่ามันจะได้ระดับที่เรา ต้องการเดี๋ยวดิฉันพาเดินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวดิฉันพาเดิน สำรวจตรวจตา ถ่ายคลิปบันทึกไว้ค่ะเดี๋ยวอีกสองสามปีข้างหน้ามันจะได้เป็น เตือนความทรงจำเรานะตอนที่เราสร้างเราทำใหม่ๆ มันเป็นยังไงโอ้โห เละละ มาผิดที่ละ มาผิดที่ละฉ่ำละ ตรงสรุปเป็นยังไงตะมือ อู้ทุกคนขาที่ฉันติดติดเลนแล้ว ไม่ขึ้นละไม่ขึ้นละติดเลนละ ติดเลนละ เอาไป ติดเลนแล้วนี่ทุกคน ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะที่ดิฉันอะ ไปถึงต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนู้นอะนะคะนี่ อืมน้ำค้างท่อค้างอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปทางนี้ค่ะไปทางริม ไปทางริมแดนแล้วกันนะคะทุกคน แต่ก่อนเป็นริมแดนแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละตอนนี้เป็น เป็นที่ผืนเดียวกันละ โอ้ นี่ทุกคน ต้นทุเรียน ไม่เหลือเลย เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่นะคะ เออ เดินเหนื่อยเลยทีนี้ เดี๋ยวต้องทำอันนี้ค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวต้องทำอะไรนะ ทำบันได ต่อลงจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ด้วยทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราต้องเอารั้วออกแผงหนึ่งแล้วก็ทำบันได ให้พี่บรรลบทำบันไดให้ ฮะ
ท่อมันแตกมันก็เลยไหลมา
สรุปยังไง
เป็นน้ำจากท่ออาจารย์น้ำประปา
แล้วปิดหรือยัง
ปิดแล้วรอดูอีกทีนึงยังไม่หยุดไหลเลย
เออ เดี๋ยวจ่ายค่าประปาไม่ไหวเด้อ ทุกคนดินจะเป็นแบบนี้ นี่ อากาศดีค่ะชอบ ชอบฟีลลิ่งอะไรแบบนี้ นี่กำแพงกำแพงนี้สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ <laughs> สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา เป็นกำแพงเมืองจันทร์นะคะกำแพงเก่าที่ป้องกันข้าศึก นะคะมาโจมตี อยู่รอดมาได้ดิฉันก็บูรณะมานะคะ <laughs> พูดเล่นค่ะพูดเล่น เป็นกำแพงกันดินบ้านดิฉันเองเนี่ยใครอยากสร้างกำแพงกันดินสร้างให้ได้แบบบ้านดิฉันนะ ถ้าสร้างไม่ได้แบบนี้อย่าไปทำ มันจะพังค่ะคุณ มันจะพังของดิฉันยังไม่พังนะ แต่ถ้าพังแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้มันยังไม่พัง นี่ค่ะยาวไปนู่นเลยที่ดิฉันทำอ่ะ ไปนู่นเลย อะไรอ่ะโอ้ยตะกล้วยอะไร เออเอาไป นะคะ <laughs> เออสนุกสนาน